มาแล้วมาแล้วเสียงแจ๋วๆกลับสวัสดีจ้าเพชรสมรทีวีจ้ามีให้พี่น้องเข้าตอนนี้มาเลาะอยู่ในตลาด Ross ด้วยจ้าอยู่ในตลาด Ross ของคริสต์มาสค่ะ เตรียมพร้อมเทศกาลคริสต์มาสด้วยพี่น้อง เอาใส่หน้าเอาใส่หน้าประตูหรือว่าใส่หน้ารถเครื่องอ่าหน้ารถจ้าท้ายรถหน้ารถจ้าเพราะมันเป็นเทศกาลคริสต์มาสจ้ะให้พี่น้องเฮามีแต่ของคริสต์มาสหมดเด้อนี่ก็งามเนาะนี่ก็งามจ้ะนี่ก็งามจ้ะให้กำลังใจเพชรสมรเด้อกราบขอบคุณหลายๆน้ำใจประเสริฐสุผู้สุคนจ้ะเพชรสมรก็ได้สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเนาะอันนี้คือซีเมนต์เอาไปไว้หน้าบ้านจ้ะอันนี้คือซีเมนต์ไปไว้หน้าบ้านเนาะคือสิไว้หน้าบ้านจ้ะเทศกาลหน้าประตูจ้ะโอ้ blanket มันเป็นเทศกาลคริสต์มาสเขาก็เอาของคริสต์มาสออกมาจ้ะของคริสต์มาสออกมาจ้ะอันนี้จะชอบมั้มันใหญ่เกินไปเนาะเพชรสมรไปได้ของเด็กน้อยแล้วจ้ะของเด็กน้อยด้วยจ้ะซื้อให้หลานชายก่อนจ้ะซื้อให้หลานชายก่อนจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่ง boy infant boys ค่ะอันนี้นุ่งได้เทศกาลสองเทศกาลใดเลยเนาะทุกเทศกาลใดเลยนี่อือซื้อให้หลานก่อนเนาะน่ารักดีมีอีกบ่ผู้ใหญ่ล่ะจ๊ะคนใหญ่ล่ะจ๊ะอันนี้เก้าเดือนนี่ก็ดีขึ้นกันได้ล่ะบ่เอาอันนี้แหละอันนี้สองได้สองตัวแต่นุ่งอันนี้ได้นุ่งอยู่นอกเลยจ้ะเป็นมิกกี้เมาส์ไปเบิ่งสำหรับผู้อ่ะสี่ห้าปีก่อนเพิ่นอยากได้รถไฟอ๋อเราต้องไปซื้อรถไฟให้เพิ่นเพิ่นอยากได้รถไฟเพิ่นบอกเพิ่นอยากได้ train เนาะเพิ่นอยากได้รถ train ว่าซั่น toy อยู่ไสวะโอ้ toy อยู่นี่ toy อยู่นี่ I want train. Toy. Do you have train here?
What was that?
Train. Train. Toy.
Toys?
It's a train, yeah.
Train toys? Um, no.
No.
They don't have it. They only have guns. They only have gun. They don't have it. Toys R Us that I know, they close. My God, how I have to call, look online. Have to look online for you. Live what?
Uh, right now there's like two people in there, right? It's a lady with a bunch of kids.
ของผู้หญิงที่ขาดบ่ได้ ของผู้หญิงที่ขาดบ่ได้จ้ะ จ้า เพชรสมรก็อยากได้เก้าอี้นั่งสบายสบาย ตอนที่เพชรสมรออกทีวีหั่นจ้ะ โอ้บ่สบายอันนี้ นั่งบ่สบายเลย สูงสุดแล้วบ่จ้ะ นั่งตัวนั้นแหละไปยังบ่ทันได้เงินเทื่อ จ้าพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรสมรด้วยเด้อจ้า อันนี้ของผู้หญิงที่ขาดไม่ได้จ้ะ สิไปยกตัวอย่างอีหยังน้อบิกินี่อันนี้ใครจะสนใจบ่นี่ บิกินี่อันนี้ <laughs> เต็มจอเลย <laughs> ได้สามตัวค่ะ แปดเหรียญค่ะ ต้องเสียภาษีอีกนะ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ จ้ะ <laughs> ให้เบิ่งคำๆจ้ะ ให้เบิ่งคำๆ อันใดอีก น่าสนใจอันใดอีกจ้ะ ซีทรูจ้ะ ซีทรู <laughs> ให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ สีชุดชัดให้เบิ่ง จ้า อันนี้ก็มีอยู่นี่จ้ะ บ่ใส่ละเนาะ กางเกง เป็นกางเกงสลิป จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เข้ามาตอนใดก็กราบขอบคุณ เข้ามาตอนเช้าก็กราบขอบคุณตอนเช้าสิริสวัสดีตอนเช้า เข้ามาตอนกลางคืนดึกๆ ก็กราบสิริสวัสดีตอนกลางคืนจ้ะ ขอบคุณน้ำใจประเสริฐของสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเพชรสมรจ้ะ ไปใส่แล้วเราไปใส่ละ อู้ดอกไม้ใส่หน้าประตูงามเด้ น้ำหอม คือหนัง นางสิบสองเลยจ้ะ หนังนางสิบสองมีผีจ้ะ บ่ได้เบิ่งหนังโบราณเลย แต่ก่อนยังมีเวลาได้เบิ่ง เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาได้เบิ่งอิหยังเลย พัมกินหมดไปแล้วจ้ะ เทศกาลฮอลลีวีนหมดแล้วจ้ะ เป็นกระโปรง กางเกง กางเกงหนัง เป็นกระโปรงหนังจ้ะ ไม่ชอบหรอกนั่งก็ไปรถเลย นั่งแล้วไปหมดเลยจ้ะ ขนขนขน เสื้อผ้าผู้ชายจ้ะ ได้หยังบ่จ้า ได้หยังบ่ บ่ได้หยังเทื่อบ่ ข้อยสิไปเรียนแถวเด้อ โอเค เบิ่ง เบิ่งทางหน้ามันดู Adidas เจ้าก็มีชุด Adidas เด้ เจ้าอยากเอาก็เอาเถอะนะ จักเหรียญหั้นนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรสมรเป็นกำลังใจได้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจบ่ปะบ่ถิ่มน้ำเพชรน้ำใจอันประเสริฐของสุผู้สุคน อย่าสุลืม อย่าสุลืมค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ากราบขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณขอบคุณน้ำใจประเสริฐสิริสวัสดีทุกทุกยามที่เข้ามานะจ้ากราบขอบคุณหลายๆจ้า